ขออนุญาตที่จะอธิบายลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยครับ เพื่อจะทำให้ ผู้บริหารทีม HRD หรือผู้จัดการฝึกอบรมเกิดความมั่นใจครับว่า หากเรียนด้วย Virtual Classroom ของทางสถาบันแล้ว จะเกิดผลลัพธ์อย่างไร ครับรายละเอียดนี้จัดทำเป็นตารางเพื่อให้ง่ายครับ ลำดับที่ 1 ครับ ผู้เรียนที่จะเรียนด้วยหลักสูตรหลักที่ผ่าน Virtual Classroom นั้น ต้องนะครับเป็นคำว่าต้องเลยนะฮะต้อง เรียนผ่านวิดีโอออนไลน์ก่อนครับ วิดีโอออนไลน์นี้เป็นการจัดทำโดยทางสถาบันครับ เกี่ยวกับหลักสูตรนั้นเราเรียกว่าหลักสูตรย่อยครับ เนื้อหาสอดคล้องกับหลักสูตรหลักครับ เพียงแค่ว่าจับประเด็นที่เป็นเนื้อหาสำคัญครับ มาทำเป็นวิดีโอออนไลน์ ซึ่งได้เรียนไปแล้วว่าเป็น Micro Learning ครับ วิดีโอออนไลน์นี้จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้นะครับ ความยาวประมาณ 30-40 นาทีครับ ผู้เรียนก็จะเรียนผ่าน เราเรียกว่าระบบของสถาบันครับ เป็น Learning Management System LMS ครับ เป็นของสถาบันที่จัดหา provide ให้กับ ผู้เรียนครับ ดังนั้น ทางองค์กรลูกค้าไม่ต้องลงทุนในระบบ LMS นี้เลยครับ เราจะให้ Account กับกลุ่มผู้เรียนไปครับ และจะคอยแจ้งทางทีมผู้จัดครับว่ามีผู้เรียนเข้ามาเรียนแล้ว ครบถ้วนหรือไม่อย่างไร หากต้องการให้เราช่วยดูแลนะครับ และหรือทางผู้จัดสามารถที่จะดูแลด้วยตัวเองได้ครับ เพราะว่าเป็นเชิงของการ Gen Account แล้วก็สอบถามกับผู้เรียนว่าได้เรียนไปอย่าง ซึ่งช่วงเวลานี้จะเรียนก่อนเข้าเรียน Virtual Classroom สักประมาณ 7-10 วันครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสทบทวน แล้วก็เรียนกันจนครบจริง ๆ มีการ short note มีการทำเวิร์กช็อปเล็กๆ กันขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะมาเรียนผ่านตัว Virtual Classroom ครับ ซึ่งหลายคนกังวลว่าจะไม่ได้ผลผู้เรียนจะไม่ participate อย่างที่เรียนไปแล้วครับ เขา participate ครับ เพราะวิทยากรก็จะสามารถที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่เป็นความรู้ไม่ต้องมาเสียเวลามากนัก แล้วก็เน้นเชิงปฏิบัติครับ นำหลักสูตรหลักนะครับที่ใช้ในการฝึกอบรมตามแผน พร้อมกิจกรรมที่เป็นเชิงของกิจกรรมผ่าน Virtual ครับ จะมีการปรับกิจกรรมที่ใช้ในคลาสปกติที่เป็น in-house classroom มาเป็นกิจกรรมในเชิงของผ่าน Virtual ครับ ซึ่งตรงจุดนี้ครับใช้เวลา 1 วันตามโปรแกรมของหลักสูตรนะครับ ถ้าเป็นหลักสูตร 2 วันก็ใช้เวลา 2 วันครับ โค้ชและวิทยากรนะครับที่เป็นผู้ดำเนินการสอนนั้นจะร่วมมือกับทีม Facilitator ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีครับในแง่ของการรับฟังผู้เรียนและก็จับประเด็นของผู้สอนพร้อมกับไปช่วยผู้เรียนตอนแบ่งกลุ่มย่อยครับคอยกระตุ้นคอยตอบคำถามคอยอธิบายว่าเวิร์กช็อปนี้วิทยากรต้องการให้ผู้เรียนทำอะไร ดังนั้นจะเห็นว่าเราจัดทำเป็นระบบครับงั้น Virtual จะไม่ใช่เป็นเรื่องของการผู้เรียนมานั่งฟังเฉยๆครับแต่ว่าผู้เรียนจะได้ร่วมทำกิจกรรมพร้อมได้ความรู้ไปแล้วเอาความรู้นั้นมาทำกิจกรรมผ่าน Virtual และมีการแบ่งห้องย่อยเพื่อแลกเปลี่ยนกันทีมฟาก็จะคอยกระตุ้นคอยติดตามและอาจจะนำคำถามนั้นมาสอบถามวิทยากรและก็วิทยากรอาจจะเข้าห้องย่อยตะเวนห้องย่อยเข้าไปช่วยเหลือดูแลก็เปรียบเสมือนกับ In-house Classroom ที่วิทยากรเดินไปตามโต๊ะต่างๆด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับหลังจากที่เรียนไปแล้วจะมีการบ้านเป็น commitment อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับตรงจุดนี้ครับเราจะมีการให้คำปรึกษาชี้แนะเพิ่มเติมโดยวิทยากรครับเราเรียกว่า Virtual Clinic ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงโดยวิทยากรและโค้ชตรงจุดนี้มีประโยชน์ตรงจุดที่ว่าเป็นไปได้ครับผู้เรียนบางท่านอาจจะไปปฏิบัติแล้วเกิดข้อสงสัย บางท่านอาจจะได้คำถามที่มีท่านหนึ่งถามแล้ว วิทยากรตอบก็จะเกิดการต่อยอด ดังนั้นบรรยากาศของการทำคลินิกนั้นเป็นการมา เติมสิ่งที่อาจจะขาดในวันที่เรียน Virtual Classroom ปกติ มาเพิ่มเติมได้อีกครับ สุดท้ายครับอย่างที่เรียนครับทีมงานของสถาบันก็จะมาคอยติดตามผลครับว่าผู้เรียนได้รับอะไรจากการฝึกอบรมและเอาอะไรไปใช้ผลลัพธ์ของการเอาไปใช้เป็นอย่างไร รูปแบบเราใช้เป็นเรื่องของการโทรติดตามครับ และ คนที่ดำเนินการเป็นทีมของสถาบันครับ สถาบันเชื่อมั่นว่า กระบวนการเรียนรู้ที่ใช้ Virtual Classroom โดยผ่านขั้นตอนทั้งหมดที่มีองค์ประกอบอย่างสมบูรณ์นี้จะทำให้การเรียนรู้แบบ Virtual Classroom เกิดประสิทธิผลอย่างแน่นอนครับ